สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ แปด เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย การขับรถขณะฝนตกข้อใดที่ผู้ขับขี่ไม่ควรปฏิบัติกอไก่ เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง ขอไข่ เปิดที่ปัดน้ำฝน คอควาย ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น งองู ลดความเร็วของรถลงกว่าปกติ เฉลยกอไก่ เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง เมื่อเกิดรถเสียควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ จอดรถทิ้งไว้กลางถนน ขอไข่ นำกิ่งไม้มาวางไว้ท้ายรถ คอควาย เผาป่าข้างทางหากเป็นกลางคืน งองู นำรถจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน เฉลยงองู นำรถจอดเข้าข้างทางเปิดไฟฉุกเฉิน สัญญาณไฟเตือนบนแผงหน้าปัดรถสีใดที่ไม่ควรปรากฏขณะขับรถ กอไก่สีแดง ขอไข่สีเขียว คอควายสีเหลือง งองูสีฟ้า เฉลยกอไก่สีแดง การจับพวงมาลัยนิ้วมือควรอยู่ในลักษณะใด กอไก่ นิ้วมือทั้งห้าจับพวงมาลัยให้กระชับ สามารถหมุนได้คล่องตัว ขอไข่ นิ้วมือทั้งห้ากำพวงมาลัยให้แน่นที่สุด คอควาย นิ้วมือทั้งห้าแตะที่พวงมาลัย สามารถหมุนพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียว งองู ใช้นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้จับพวงมาลัยเพียงสองนิ้ว เฉลยกอไก่ นิ้วมือทั้งห้าจับพวงมาลัยให้กระชับ สามารถหมุนได้คล่องตัว เมื่อผู้ขับขี่ขับรถเสียหลักบนถนนเปียกลื่นควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่เหยียบเบรกทันทีแล้วค่อยๆออกตัวเร่งความเร็วใหม่ ขอไข่ถอนคันเร่งเหยียบเบรกเพื่อใช้เกียร์ต่ำ คอควายถอนคันเร่งจับพวงมาลัยให้มั่นประคองรถต่อไป งองูตั้งสติให้มั่นจับพวงมาลัยให้ดีเร่งความเร็วหนีให้พ้นไป เฉลยคอควายครับถอนคันเร่งจับพวงมาลัยให้มั่นประคองรถต่อไป ขณะขับรถขึ้นทางลาดชัน ถ้าเครื่องยนต์ดับควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือ เข้าเกียร์ว่างและติดเครื่องใหม่ ขอไข่ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือ และติดเครื่องใหม่ คอควาย เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำ ดึงเบรกมือ และติดเครื่องใหม่ งองู ปล่อยให้รถไหลไปแล้วค่อยประคองรถ เฉลยกอไก่ครับ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือ เข้าเกียร์ว่าง และติดเครื่องใหม่ ขณะขับรถถ้ากระจกบังลมหน้ารถแตกร้าวควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ตั้งสติ ลดความเร็ว จอดรถข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉิน ขอไข่ ตั้งสติ เปิดไฟฉุกเฉิน และขับรถต่อไป คอควาย ตั้งสติ เปิดไฟฉุกเฉิน และหยุดรถทันที งองู ตั้งสติ จอดรถเข้าข้างทาง เฉลยกอไก่ ตั้งสติ ลดความเร็ว จอดรถข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉิน เพื่อความปลอดภัยในการขับรถช่วงฤดูฝน ควรตรวจสอบอุปกรณ์สุดควบสิ่งใดของรถก่อนเป็นลำดับแรก กอไก่ที่ปัดน้ำฝน ขอไข่ น้ำในหม้อน้ำ คอควาย น้ำกลั่นแบตเตอรี่ งองู ตรวจเช็คประตูหน้าต่างรถ เฉลยกอไก่ที่ปัดน้ำฝน ข้อใดเปิดไฟหน้ารถไม่ถูกต้องกอไก่ เมื่อไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าในระยะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ขอไข่ เมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน คอควาย เมื่อฝนตกหนัก งองู เมื่อมีควันไฟปกคลุมถนน เฉลยขอไข่ เมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน ในขณะที่ขับรถอยู่มีมีกลิ่นเหม็นไหม้ แอร์เริ่มไม่เย็น เครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับต่อไปเรื่อยๆ ขอไข่ ลดความเร็วลงแล้วขับต่อไป คอควาย หยุดรถทันทีกลางถนนห้ามเคลื่อนย้าย งองู จอดรถในที่ปลอดภัยแล้วเรียกช่างมาตรวจเช็คครับ เฉลยงองู จอดรถในที่ปลอดภัยแล้วเรียกช่างมาตรวจเช็คครับ การหยุดรถบนทางลาดชันควรปฏิบัติตามลำดับอย่างไรจึงจะปลอดภัย กอไก่ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือและปลดเกียร์ว่าง ขอไข่ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก ปลดเกียร์ว่าง คอควาย เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือ งองู เหยียบเบรกแล้วดึงเบรกมือครับ เฉลยกอไก่ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรก ดึงเบรกมือ และปลดเกียร์ว่าง การหมุนพวงมาลัยรถขณะจอดรถอยู่กับที่จะมีผลอย่างไรกอไก่ทำให้หมุนพวงมาลัยง่ายขึ้นขอไข่ดอกยางสึกเร็วกว่าปกติคอควายสิ้นเปลืองน้ำมัน power งองูสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เฉลยขอไข่ดอกยางสึกเร็วกว่าปกติ การหยุดรถอย่างกระทันหันแบบรถที่ไม่ใช้เบรก เอ บี เอส ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่เหยียบเบรกแรงๆโดยไม่ต้องถอนเบรก ขอไข่เหยียบคลัตช์ก่อนแล้วจึงเหยียบเบรกคอควายเหยียบเบรกและคลัตช์พร้อมๆกันงองูเหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ เฉลยงองูครับเหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ รถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงและเหยียบเบรกอย่างกระทันหันรถที่ไม่ใช้เบรก เอ บี เอส จะมีผลอย่างไร กอไก่จะหยุดรถได้ตามระยะที่กำหนดขอไข่ล้อจะล็อกและรถจะหมุน คอควายรถจะค่อยๆชะลอความเร็วลง งองูล้อจะล็อกและรถจะหยุด เฉลยขอไข่ล้อจะล็อกและรถจะหมุน ขณะขับรถยางแตกจะมีอาการอย่างไรกอไก่พวงมาลัยรถจะไหลน้ำหนักขอไข่พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียงคอควายรถหยุดอย่างกระทันหันงองูเบรกจะไม่ทำงานครับ เฉลยขอไข่พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง ในขณะที่ผู้ขับรถยางแตกหรือระเบิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่คุมสติรีบบังคับพวงมาลัยลดความเร็วลงและไม่ควรเหยียบเบรกแบบกระทันหันขอไข่รีบเหยียบเบรกให้เร็วที่สุดคอควายหมุนพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเข้าข้างทาง งองูปลดเกียร์ว่างแล้วรีบเหยียบเบรกครับ เฉลยกอไก่คุมสติรีบบังคับพวงมาลัยลดความเร็วลงและไม่ควรเหยียบเบรกแบบกระทันหัน ในขณะที่กำลังขับรถถ้าฝากระโปรงหน้ารถเปิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ลดความเร็วและจอดเข้าข้างทางเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อยขอไข่หักเลี้ยวรถเข้าข้างทางทันทีเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อยคอควายเบรกแบบกระทันหันงองูเหยียบคันเร่งให้มิดเพื่อฝากระโปรงจะได้กระแทกปิด เฉลยกอไก่ลดความเร็วและจอดเข้าข้างทางเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ข้อใดเป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นเมื่อรถเกิดไฟลัดวงจรกอไก่ หาผ้าหนาๆมาตบ ขอไข่ ตัดกระแสไฟ หรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน คอควาย วิ่งหาน้ำมันมาราด งองู ใช้ทรายสาดใส่ครับ เฉลยขอไข่ ตัดกระแสไฟ หรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปจะมีผลอย่างไรกอไก่ ทำให้เข้าเกียร์ได้ง่าย ขอไข่ ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนดีมาก สามารถตัดสินใจได้ดี คอควาย บังคับพวงมาลัยลำบาก ใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก เกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ครับ งองู ทำให้เบรกสะดวก เฉลยคอควาย บังคับพวงมาลัยลำบาก ใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก เกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ครับ การตรวจสอบว่าเข็มขัดนิรภัยยังใช้งานได้ดีหรือไม่ ควรตรวจสอบอย่างไรกอไก่ กระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็ว แล้วสายเข็มขัดต้องล็อก ขอไข่ ดูว่าเป็นของใหม่หรือไม่ คอควาย ดูว่าเข็มขัดมียี่ห้อหรือไม่ งองูต้องมีสีเข้มๆครับ เฉลยกอไก่ กระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็ว แล้วสายเข็มขัดต้องล็อก ถ้ารถเสียหลักลื่นไถลพร้อมเสียการทรงตัว ควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรกกอไก่ รีบเข้าเกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็ว ขอไข่ ค่อยๆ เหยียบแป้นคลัตช์ คอควาย หมุนพวงมาลัยไปซ้ายบ้าง ขวาบ้าง งองู ลดความเร็วจากพวงมาลัยให้มั่น เฉลยงองูครับ ลดความเร็วจากพวงมาลัยให้มั่น การจอดรถชิดขอบทาง ล้อหน้าควรอยู่ในลักษณะใดกอไก่ หันเข้าหาขอบทาง ขอไข่ อยู่อย่างไรก็ได้ คอควาย ตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท งองู หันออกจากขอบทางครับ เฉลยคอควาย ตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท การเข้าเกียร์ถอยหลังขณะรถยังไม่หยุดนิ่งมีผลเสียอย่างไรกอไก่ ไม่มีผลต่อส่วนใดของรถ ขอไข่ เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ คอควาย ทำให้น้ำมันเกียร์หมดเร็ว งองู เครื่องยนต์กินน้ำมันเครื่องครับ เฉลยขอไข่ เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ การขับรถถอยหลังควรใช้ความเร็วระดับใดกอไก่ ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง ขอไข่ ถอยแบบไหนก็ได้ คอควาย ถอยเหมือนกับเดินหน้า งองูใช้ความเร็วตามสภาพของรถครับ เฉลยกอไก่ ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง ข้อใดเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ถูกต้องกอไก่ ขึ้นเบรกมือ ปลดเกียร์ว่าง ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า เหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่องยนต์ ขอไข่ ปลดเกียร์ว่าง ขึ้นเบรกมือ สตาร์ทเครื่องยนต์กอควาย เหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่องยนต์ งองู ปลดเบรกมือ ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า และสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เฉลยกอไก่ ขึ้นเบรกมือ ปลดเกียร์ว่าง ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า เหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่องยนต์ หากเกิดฝนตกหนักจนมองเห็นทางไม่ชัดเจน ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ จอดรถทันที ขอไข่ เปิดไฟหน้าเร่งความเร็วผ่านบริเวณที่ฝนตกหนัก คอควาย เร่งความเร็วให้ผ่านบริเวณที่ฝนตกโดยเร็ว งองู จอดรถบริเวณที่ปลอดภัย เปิดไฟหน้ารถและเปิดไฟฉุกเฉิน เฉลยงองูครับ จอดรถบริเวณที่ปลอดภัย เปิดไฟหน้ารถและเปิดไฟฉุกเฉิน การจับพวงมาลัยขณะขับรถทางตรง มือขวาและซ้ายของผู้ขับขี่ควรอยู่ในตำแหน่งลักษณะใดของหน้าปัดนาฬิกากอไก่ ตำแหน่งเลขสองและเลขสิบ ขอไข่ ตำแหน่งเลขสี่และเลขสิบ คอควาย ตำแหน่งเลขสามและเลขสิบ งองู ตำแหน่งเลขหกและเลขสิบครับ เฉลยกอไก่ ตำแหน่งเลขสองและเลขสิบ เมื่อขับรถในขณะฝนตกท่านไม่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ เปิดที่ปัดน้ำฝน ขอไข่ เปิดไฟฉุกเฉินตลอดทาง คอควาย ขับด้วยความระมัดระวังมากขึ้น งองู ลดความเร็วของรถ เฉลยขอไข่ เปิดไฟฉุกเฉินตลอดทาง ด้วยสาเหตุใด ผู้ขับขี่จะต้องหันหน้ามองไปทางด้านข้างก่อนทำการเปลี่ยนช่องจราจรกอไก่จะทำให้สามารถเปลี่ยนช่องจราจรได้รวดเร็วมากขึ้น ขอไข่ เพื่อตรวจดูจุดบอดของรถด้านขวา คอควาย เพื่อเปลี่ยนช่องจราจรในกรณีที่ไม่ต้องการเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว งองู เพื่อให้สามารถเห็นผู้คนที่เดินอยู่บริเวณทางเดินเท้าได้ เฉลยขอไข่ครับ เพื่อตรวจดูจุดบอดของรถด้านขวา ข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องของจุดบอดกอไก่บริเวณด้านหลังของรถที่กระจกมองข้างจับภาพไม่ได้ขอไข่บริเวณที่คนขับไม่สามารถมองเห็นได้ชัดในขณะขับรถคอควายบริเวณด้านหน้าของรถที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้งองูบริเวณด้านซ้ายของรถที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้ครับ เฉลยขอไข่บริเวณที่คนขับไม่สามารถมองเห็นได้ชัดในขณะขับรถ ถ้าเครื่องดับขณะกำลังเคลื่อนที่ออกจากทางลาดชันท่านควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรกกอไก่ทำการเบรกทันทีเพื่อไม่ให้รถไหลขอไข่เปลี่ยนไปเข้าเกียร์ว่างคอควายติดเครื่องใหม่งองูเปิดไฟฉุกเฉินครับ เฉลยกอไก่ทำการเบรกทันทีเพื่อไม่ให้รถไหล การขับขี่ขึ้นหรือลงทางลาดชันควรใช้เกียร์ใด กอไก่เกียร์ต่ำขอไข่เกียร์สูงคอควายเกียร์ว่างหรืององูเกียร์ใดก็ได้ครับ เฉลยกอไก่เกียร์ต่ำ ในการขับขี่ลงทางลาดชันผู้ขับขี่ควรใช้เกียร์ต่ำเนื่องจากสาเหตุใด กอไก่เพื่อเพิ่มกำลังของรถขอไข่เพื่อหน่วงความเร็วของรถคอควายเพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์งองูเพื่อเพิ่มความเร็วของรถ เฉลยขอไข่เพื่อหน่วงความเร็วของรถ เพราะเหตุใดจึงไม่ควรใช้เบรกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานในขณะขับขี่ลงทางลาดชัน กอไก่จะทำให้เสียเวลาในการเดินทางขอไข่จะทำให้เปลืองน้ำมันคอควายจะทำให้ผ้าเบรกไหม้ งองูจะทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้า เฉลยคอควายจะทำให้ผ้าเบรกไหม้ ในการขับขี่ลุยน้ำผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ลดความเร็วลงแต่เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อยขอไข่เปิดไฟฉุกเฉินคอควายขับรถด้วยความเร็วมากขึ้นงองูขับรถด้วยความเร็วปกติครับ เฉลยกอไก่ลดความเร็วลงแต่เร่งเครื่องยนต์ให้มากกว่าปกติเล็กน้อย เหตุใดขณะขับรถลุยน้ำจึงต้องเร่งเครื่องยนต์มากกว่าปกติเล็กน้อยกอไก่เพื่อให้รถมีความเร็วคงที่ขอไข่เพื่อให้เครื่องยนต์ร้อนคอควายเพื่อให้รถมีความเร็วมากขึ้นงองูเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ เฉลยงองูเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ คุณควรปฏิบัติอย่างไรขณะขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วม กอไก่ ขับช้าๆตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร ขอไข่ พยายามไม่ใช้เบรกโดยเด็ดขาด คอควาย พยายามขับจี้ท้ายรถคันหน้าตลอดเวลา งองู เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลาครับ เฉลยกอไก่ ขับช้าๆตามหลังรถคันหน้าในระยะห่างพอสมควร หลังจากขับรถผ่านบริเวณน้ำท่วมท่านควรทดสอบระบบใดต่อไปนี้ กอไก่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ ขอไข่ ระบบไฟฟ้า คอควาย ระบบเบรก งองู ระบบช่วงล่าง เฉลย คอควาย ระบบเบรก ข้อใดต่อไปนี้คือประโยชน์สูงสุดของการชะลอรถด้วยเครื่องยนต์ในขณะลงทางลาดชัน กอไก่ ลงทางลาดชันด้วยความปลอดภัย ขอไข่ ลดการสึกหรอของผ้าเบรก คอควาย ช่วยประหยัดน้ำมัน งองู เพิ่มการทรงตัวของรถ เฉลยกอไก่ ลงทางลาดชันด้วยความปลอดภัย เพราะเหตุใดรถจึงลื่นไถลได้ง่ายขณะฝนตกใหม่ๆ กอไก่ น้ำฝนทำให้ถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ ขอไข่ น้ำฝนจะกลายเป็นแผ่นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน คอควาย ถนนคอนกรีตดูดซับน้ำฝนได้เป็นอย่างดี งองู พื้นถนนปรับอุณหภูมิเร็วเกินไป เฉลยขอไข่ น้ำฝนจะกลายเป็นแผ่นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน ข้อใดไม่ควรปฏิบัติเมื่อขับขี่ขณะฝนตกหนัก กอไก่ ขับรถเร็วและกระแทกเบรกอย่างรุนแรง ขอไข่ ขับด้วยความเร็วต่ำ คอควาย เปิดไฟหน้ารถ งองู หยุดรถรอบนถนน เฉลยกอไก่ครับ ขับรถเร็วและกระแทกเบรกอย่างรุนแรง ข้อใดต่อไปนี้ปฏิบัติได้ถูกต้องสำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืน กอไก่ เปิดไฟสูงตลอดเวลาขณะขับขี่ ขอไข่ ขับให้ช้ากว่าปกติหรือไม่เร็วกว่าสายตาที่มองเห็น คอควาย ขับให้เร็วได้ตามปกติ งองู เปิดไฟฉุกเฉินตลอดเวลาขณะขับขี่ครับ เฉลยขอไข่ ขับให้ช้ากว่าปกติหรือไม่เร็วกว่าสายตาที่มองเห็น หลังจากเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติสิ่งใดเป็นอันดับแรก กอไก่ แจ้งกู้ภัย ขอไข่ แจ้งตำรวจ คอควาย แจ้งประกันภัยรถยนต์ งองู ให้สัญญาณเพื่อเตือนให้รถคันอื่นทราบครับ เฉลยงองู ให้สัญญาณเพื่อเตือนให้รถคันอื่นทราบครับ หากมีผู้บาดเจ็บหลังจากเกิดอุบัติเหตุท่านควรปฏิบัติอย่างไรหากตัวท่านไม่ได้รับบาดเจ็บ กอไก่ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล ขอไข่ ไม่ต้องสนใจหากผู้บาดเจ็บไม่ใช่คนที่ท่านรู้จัก คอควาย แจ้งตำรวจที่อยู่บริเวณใกล้เคียง งองู รีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้เร็วที่สุด เฉลยกอไก่ครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการขับขี่อย่างประหยัดน้ำมัน กอไก่ รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้น ขอไข่ รถจะประหยัดน้ำมันหากขับรถด้วยความเร็วที่คงที่ คอควาย รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากเร่งเครื่องบ่อยครั้ง งองู รถจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นหากวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่คงที่ครับ เฉลยขอไข่ รถจะประหยัดน้ำมันหากขับรถด้วยความเร็วที่คงที่ หากกำลังขับขี่รถอยู่บนถนนแล้วฝนเริ่มตกผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ลดความเร็วของรถลง ขอไข่ เร่งความเร็วของรถเพื่อให้ผ่านฝนไปให้เร็ว คอควาย เปิดไฟฉุกเฉินและรีบผ่านบริเวณนั้นไป งองู หยุดรถเข้าข้างทางทันทีครับ เฉลยกอไก่ ลดความเร็วของรถลง เมื่อขับรถในเวลากลางคืน ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ ทิ้งระยะห่างระหว่างรถคันหน้าให้มากกว่าปกติ ขอไข่ เปิดไฟฉุกเฉินขณะทำการแซงรถคันหน้า คอควาย พยายามขับรถเข้าไปให้ใกล้กับรถคันข้างหน้า เพื่อให้รถคันข้างหน้าเห็นรถเราได้ชัดเจนขึ้น งองู ใช้ไฟสูงตลอดทางการขับรถครับ เฉลยกอไก่ ทิ้งระยะห่างระหว่างรถคันหน้าให้มากกว่าปกติ ก่อนการขับรถเป็นระยะเป็นระยะทางไกลๆ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อนการเดินทาง ขอไข่ พักผ่อนให้เพียงพอ ขอควาย รับประทานอาหารก่อนการเดินทาง งองู หาเพื่อนนั่งไปด้วยขณะเดินทางครับ เฉลยขอไข่ครับ พักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อพบว่าไฟไหม้เครื่องยนต์ขณะขับรถ ผู้ขับรถควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ขับรถลงแม่น้ำข้างทาง ขอไข่ จอดและสละรถทันที คอควาย ตั้งสติค่อยๆขับรถเข้าข้างทางครับ งองู แจ้งกู้ภัยทางหลวง เฉลยคอควาย ตั้งสติค่อยๆขับรถเข้าข้างทางครับ สิ่งใดต่อไปนี้มีผลทำให้รถเปลืองน้ำมันกอไก่ ดอกยางสึกหรอ ขอไข่ ขับรถด้วยความเร็วคงที่ คอควาย ระยะการปรับเบรกปกติ งองู บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด เฉลยงองู บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด ปัจจัยใดต่อไปนี้มีผลต่อการเกิดสถานการณ์อันตรายที่สุดกอไก่ ความไม่พร้อมของคนขับ ขอไข่ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ คอควาย การเคลื่อนที่ของรถหรือคนเดินเท้า งองู สภาพผิวจราจร เฉลยกอไก่ครับ ความไม่พร้อมของคนขับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการขับรถอย่างปลอดภัยกอไก่ หากง่วงนอนมากควรขับรถด้วยความเร็วสูงเพื่อให้ตื่นตัว ขอไข่ การเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าในขณะฝนตกควรมากกว่าการขับรถในสภาวะปกติ คอควายไม่จำเป็นต้องตรวจสภาพรถก่อนออกเดินทาง งองูควรขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อถึงที่หมายด้วยเร็วขึ้น เฉลยขอไข่ การเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าในขณะฝนตกควรมากกว่าการขับรถในสภาวะปกติ ในสภาพถนนปกติรถพร้อมคนพร้อม ขับรถตามรถคันหน้าต้องเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเท่าใดจึงจะปลอดภัยเมื่อรถคันหน้าหยุด กอไก่ หนึ่ง ช่องรถ ขอไข่ สาม เมตร คอควาย ห้า เมตร งองู ห่างพอสมควรและสามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัย เฉลยงองู ห่างพอสมควรและสามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัย สถานการณ์ใดใช้ไฟฉุกเฉินได้อย่างเหมาะสม กอไก่ เปิดไฟฉุกเฉินในขณะที่หมอกลงจัด ขอไข่ เปิดไฟฉุกเฉินเมื่อกำลังจะเลี้ยวซ้ายบริเวณทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร คอควาย เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ผู้ขับขี่ท่านอื่นทราบว่าตนจะวิ่งตรงไป งองู เปิดไฟฉุกเฉินเมื่อรถจอดเสียอยู่บริเวณไหล่ทาง เฉลยงองูครับ เปิดไฟฉุกเฉินเมื่อรถจอดเสียอยู่บริเวณไหล่ทาง รถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเหยียบเบรกกระทันหัน กรณีรถที่ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส จะมีผลอย่างไร กอไก่ จะหยุดรถได้ตามระยะที่กำหนด ขอไข่ รถจะค่อยๆชะลอความเร็วลง คอควาย ล้อจะล็อกและรถอาจจะหมุนได้ งองู ล้อจะล็อกและรถจะหยุดทันทีครับ เฉลยคอควาย ล้อจะล็อกและรถอาจจะหมุนได้ การหยุดรถอย่างกระทันหัน กรณีที่รถที่ไม่ใช่ระบบเบรก เอ บี เอส ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่เหยียบเบรกสลับกับปล่อยเบรกเป็นจังหวะ ขอไข่เหยียบเบรกแรงๆ คอควายเหยียบเบรกเท้าสลับกับดึงเบรกมือ งองูเหยียบเบรกเท้าและดึงเบรกมือพร้อมๆกัน เฉลยกอไก่เหยียบเบรกสลับกับปล่อยเบรกเป็นจังหวะ ข้อใดปฏิบัติไม่ถูกต้องในการเบรกฉุกเฉินกอไก่หักพวงมาลัยหลบเมื่อจำเป็นต้องหลบการปะทะด้านหน้า ขอไข่มือทั้งสองข้างต้องจับอยู่ที่พวงมาลัย คอควายใช้เบรกมือช่วย งองูหลีกเลี่ยงการเหยียบกระแทกเบรกสำหรับเบรกที่ไม่ใช่ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ เฉลยคอควายใช้เบรกมือช่วย การจอดรถลักษณะใดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุกอไก่จอดรถซ้อนคัน ขอไข่จอดรถชิดขอบทางด้านซ้าย คอควายจอดรถในลานจอดรถ งองูจอดรถภายในอาคารจอดรถ เฉลยกอไก่ครับจอดรถซ้อนคัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ